เอาละครับตอนนี้เรากำลังอยู่ที่ cable car ที่ ตัวที่2นะครับ ซึ่งตอนนี้ เรากำลังจะลงไปนะครับ จาก บนเขานะครับ ก็ใช้เวลาพอสมควรนะครับ ตอนนี้ฝนก็ ยังโปรยปรายลงมาครับ ไม่ทำให้อากาศเปิดเลยนะครับ วันนี้ ทำให้การมองทัศนียภาพ ในการถ่ายทำนะครับ ก็ มองไม่ค่อยเห็นอะไรนะครับตอนนี้นะครับ <laughs> ก็นั่งอยู่ในแคปซูล นะครับ เดี๋ยวเราจะ ถ่ายภาพไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่าจะถึงที่ ด้านล่างนั้นนะครับ สำหรับแคปซูลนี้นะครับบรรจุคนได้ประมาณ8คนนะครับ แต่น้ำหนักประมาณ600กิโลเนาะมาดู นี่ครับ8ท่านนะครับน้ำหนักประมาณ600กิโลกรัมนะครับ และแคปซูลนี้ก็ห้ามสูบบุหรี่ด้วยนะครับ ก็เป็นที่ น่าตื่นเต้นนะครับ สำหรับ ในการมาเที่ยวเวียดนามในทริปนี้นะครับ ได้ชมสิ่งที่ แปลกใหม่ที่ไม่เคยเห็นมาก่อนนะครับ ซึ่ง กระเช้า ที่เมืองดานังแห่งนี้นะครับ ก็เป็นกระเช้าที่ยาวที่สุดเท่าที่ผมเคยนั่งมานะครับ แล้วก็ นะครับด้านล่างไม่ทราบว่า ท่านผู้ชมมองเห็นหรือเปล่าครับ รู้สึก จะมีเส้นทางรถยนต์สามารถขึ้นมาบนเขานี้ได้นะครับ โดยเฉพาะ การขนส่งนะครับการขนส่ง ข้าวของ เครื่องใช้อุปกรณ์อะไรต่างๆนะครับแล้วก็เรื่องของเสบียงอาหารที่จะขึ้นมาบนเขานี้เพราะว่าด้านบนนี้จะ มีร้านอาหารนะครับบริการนักท่องเที่ยวนะครับ แล้วก็ ทางด้านนู้นนะครับจะเป็น ลาน เหมือนกับ จุดชมวิว อีกแห่งหนึ่งนะครับ ก็สวยงามมากนะฮะที่ Bana Hills รีสอร์ทแห่งนี้นะครับ นี่แหละครับเรากำลังจะไปถึงที่ กระเช้าช่วงแรกนะครับ เดี๋ยวเราจะลงไปนะครับ ที่ กระเช้าช่วงแรกของเรานะครับ ก็ ซึ่งตอนกระเช้าสีเหลืองช่วงนี้ก็ ไม่ ใช้เวลาไม่นานเท่าไหร่นะครับในการนั่งนะครับก็ประมาณสัก5 นาที 10 นาทีเนี่ยครับ ก็จะมา ที่กระเช้าอีกช่วงหนึ่ง นะครับ เช้าที่นี่สวยงามมากนะครับ แล้วพอมาด้านในนี้ก็จะเป็นในโซนของร้านอาหารนะครับ ซึ่งช่วงนี้ก็เริ่มเห็นนักท่องเที่ยวเข้ามา มากกว่าช่วงเช้านะครับ สามารถนั่งทานอาหารกันได้นะครับตามอัธยาศัยนะครับ ก็จะมีอาหารบริการ มีเครื่องดื่ม บริการกับนักท่องเที่ยวอย่างเพียงพอนะครับมีขนมหวาน มีแฮมเบอร์เกอร์นะครับ ผมจะทานไปแล้วเมื่อเช้ารสชาติก็ใช้ได้ครับ ถือว่าใช้ได้เลยนะครับ นี่นะครับ เป็นไฮไลท์ของที่นี่เลยนะครับ ก็ ถือว่าคุ้มค่ากับการมานะครับ ราคาก็ไม่แพงนะครับ400 ดองเวียดนามดองนะครับคิดเป็นเงินไทยก็ไม่น่าจะ สักกี่ร้อยนะครับ ก็เรียนเชิญทุกท่านนะครับที่จะมาเที่ยวที่ Bana Hills รีสอร์ทนี้นะครับสำหรับท่านที่เดินทางมาเวียดนามเวดานัง หรือเวียดนามกลางนะฮะ ก็เชิญชวนมาเที่ยวที่นี่ได้ครับ สวัสดีครับ